ข้าวจี่เป็นอาหารพื้นบ้านที่มีความผูกพันกับวิถีชีวิตของคนอีสานมาอย่างยาวนาน แต่เดิมคนอีสานนิยมรับประทานข้าวเหนียวเป็นหลัก เมื่อมีข้าวเหนียวเหลือจากมื้ออาหารจึงนำมาปั้นเป็นก้อนและนำไปย่างไฟถ่านให้หอมกรุ่น พอเวลาผ่านไป มีการพัฒนาวิธีการทำและสูตรมากยิ่งขึ้น เช่น การทาเกลือหรือชุบด้วยไข่ก่อนนำไปย่าง เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมและมีกลิ่นที่หอมน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ ข้าวจี่ยังมีความสัมพันธ์กับพุทธศาสนาของเรา ประเพณีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับข้าวจี่คือ บุญข้าวจี่ ซึ่งตรงกับเดือนสามตามปฏิทินอีสาน ในงานบุญชาวบ้านจะพร้อมใจกันทำข้าวจี่ใส่บาตรถวายพระ เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาและการทำบุญแบบเรียบง่ายด้วยวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น บุญข้าวจี่ยังให้คุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรม ด้านศาสนาถือเป็นการทำบุญถวายทาน ด้านครอบครัวทำให้คนในครอบครัวเกิดความสามัคคี ด้านชุมชน คนในหมู่บ้านมารวมตัวกันทำบุญจึงเกิดเป็นความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ด้านอาหารท้องถิ่น ข้าวจี่จึงกลายเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมอีสาน
ในปัจจุบันข้าวจี่นั้นสามารถต่อยอดเป็นอาชีพเล็กๆ และสามารถสร้างรายได้ได้อีกด้วยนะคะ กลุ่มของเราเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์กับผู้ประกอบอาชีพขายข้าวจี่ ที่ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นร้านเล็กๆริมทางที่เปิดขายมา 5-6 ปีแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังคำสัมภาษณ์สั้นๆ ของแม่ค้ากันเลยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้แม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะแม่ ชื่อแม่เนาะ เอาชื่ออีหลีเลยล่ะลูก
ซื้ออีหลีเลยจ้ะ
แม่อนิสาปราบยาจ้ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อแดงจ้ะ
แม่แดงแม่แดงขายมากี่ปีแล้วคะ
จ้ะ ประมาณ5-6 ปีแล้วลูก5-6 ปีแล้วค่ะ
ปกติขายอยู่นี่ประจำ
ค่ะขายอยู่นี่ประจำเลยลูก
ขายดีไหมคะแม่
ค่ะกับพ่อใดอะลูกขายดีอยู่จ้ะ
ขายทุกเช้าใช่ไหม
ค่ะขายทุกเช้าแม่อยู่ทุกวันอาทิตย์จ้ะ
หยุดทุกวันอาทิตย์
ค่ะอยู่ทุกวันอาทิตย์
แม่มีสูตรปะ
มันก็เป็นสูตรของการขายข้าวจี่ธรรมดานี่ล่ะลูก วิธีนึ่งข้าววิธีตีไข่ ค่ะแล้วก็เอามาย่างเนี่ยลูก
แล้วปกติ ลูกค้าที่มาซื้อของแม่อะเป็น
ค่ะ
เด็กน้อยหรือว่าเป็นแบบ อายุสมัยวัยรุ่นบ่
มันก็ผสมผสานกันลูกนักศึกษาแนนอนุบาลแน่แล้วก็วัยทำงานลูกแล้วก็คนผ่านทางไปมากินได้หมดทุกวัยลูก
อ๋อโอเค
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำภูมิหลังก่อนมาขายข้าวจี่หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ แบบว่าก่อนแม่จะมาขายข้าวจี่นี่บ่ก่อนแม่จะมาขายข้าวจี่เนี่ยแม่ก็ขายของอยู่ร้านนี่ลูกขายเป็นส้มตำไก่ย่างจ้ะ วันนี้ เพราะ จ้ะมันบ่ไหวแม่ก็เลยเซ็งแม่ก็เลยมาขายข้าวจี่นี่ล่ะลูกจ้ะ
แล้วกรรมวิธีเยอะไหมคะแม่
บ่เยอะจ้ะ การขายข้าวจี่นี่ขั้นตอนบ่หลายลูก ค่ะ
แม่ครับแล้ว แม่นี่เตรียมวัตถุดิบตั้งแต่กี่โมงครับ
อ๋อ แม่ก็ตื่นประมาณตี 2ลูก แม่ก็มัดนึ่งข้าว ตีไข่ ครับ แล้ว เฮ็ดลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ก็ออกมาจุดนี้ล่ะลูกมาก่อเตามาย่างขายจุดนี้เลยครับ
ตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่ตี 2ครับ
อ๋อ
ครับตี 2ลูกแม่ตื่นตี 2เพราะว่าแม่ได้นึ่งข้าวมูนเฮ็ดไข่นะลูก จ้ะเฮ็ดไข่พร้อมที่จะมาย่างข้าวจี่นี่นะลูก
อ๋อครับผม
ผสมไข่ครับครับแล้วก็มาย่างจุดนี้เลยครับ
ครับ แล้ว ขายวันหนึ่งนี่ขายดีไหมครับ
ครับก็ได้เยอะลูกขายดีอยู่ครับครับ กับแม่ก็เริ่มขาย ประมาณตี 5:30ก็เริ่มขายแล้วลูกมีลูกค้ามาซื้อแล้วครับ
แล้วเลิกประมาณกี่โมงครับ
นี่แหละลูกประมาณ3:30หา 4 โมงเช้าเนี่ยครับ
เอาใหม่ได้ไหมถามใหม่ขอถามใหม่ได้ไหมครับเดี๋ยว
3โมง ครับ
เลิก
แม่เลิกขายกี่โมงครับ
อ๋อประมาณ3 โมงเช้า3 โมงเช้าถึง4 โมงเช้าอะลูก เลิกขาย
แล้ว แล้วขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับแม่หยุดวันอาทิตย์ อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับ
พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับข้าวจี่ในภาคอีสาน และอาจเป็นแนวทางในการอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับคนรุ่นใหม่ได้ สุดท้ายนี้ ข้าวจี่จึงไม่ใช่เพียงข้าวปั้นย่างไฟ แต่คือสายใยแห่งความศรัทธา ความอบอุ่นในครอบครัว ความสามัคคีในชุมชน และเป็นเสน่ห์ที่อยู่คู่กับชาวอีสานเสมอมา